สวัสดีเด็กๆ มาพบกับคุณครูปองนะครับ ในวิชา อะไรรู้ไหม ดูการแต่งกายของครูวิชาอะไรเอ่ย ถูกต้องครับวิชา พละศึกษานะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนพละกับคุณครูปองนะครับ แต่ก่อนอื่นทุกๆ ครั้งที่เราจะเรียนวิชาพละ หรือเราจะเล่นกีฬา หรือเราจะเล่นเกมในวิชากีฬา เราจะต้องมีการ อบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอบอุ่นร่างกาย การยืดกล้ามเนื้อหรือยืดเส้นยืดสาย แล้วก็ 3 การทำกายบริหาร นะเราจะเรียกว่าการอบอุ่นร่างกายก่อนการเล่นกีฬาหรือก่อนการเรียนในวิชาพละ นะครับ เพื่ออะไรรู้ไหมเด็กๆ เพื่อที่เวลาเกิดอุบัติเหตุ มันจะทำให้การที่เราจะ หนักเป็นอะไรครับ เป็นเบานะครับ เดี๋ยวเราไปอบอุ่นร่างกายกับคุณครูปองเลย ตามคุณครูปองมา เด็กๆ เราก็วิ่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำอะไรต่อรู้ไหม ยืดกล้ามเนื้อเรานะครับ ยืดเพื่อให้กล้ามเนื้อแหละเรา คลายความตึงนะครับ พร้อมที่จะเล่นกีฬาได้ เดี๋ยวตามครูปองมาว่ายืดกล้ามเนื้อทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรก นักเรียน นะครับ ต่อไปก็เป็นการทำกายบริหารนะครับ โดยที่การทำกายบริหารเนี่ยจะต้องเริ่มทำจากอวัยวะส่วนข้างล่างขึ้นข้างบน นะครับ มาทำพร้อมกัน ข้อขากับข้อมือก่อนนะครับ นักเรียนครับเราก็ ทำการอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อนะครับก็คือยืดเส้นแล้วก็ อะไรเอ่ย กายบริหารไปแล้วนะครับก็เป็นการอบอุ่นร่างกายโดยสมบูรณ์พร้อมที่จะเล่นกีฬาหรือเรียนวิชาพละศึกษาต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อหา วันนี้เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวตามคุณครูปองมา เด็กๆนะครับวันนี้วิชาพละของเรานะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ติ๊ง การเคลื่อนไหวร่างกายเด็กๆรู้ไหมครับว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมีอยู่กี่ประเภท ลองบอกครูปองดิ มาประเภทแรกนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ อยู่กับที่นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ เช่นอะไรบ้าง ก่อนอื่นการเคลื่อนไหวร่างกายเนี้ยคือ ผู้ปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่เช่น การเงยหน้า การก้มหน้า หรือการผลักรวมไปถึงการดันนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกับครูปองเลยไปครับ นักเรียนตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ เช่นการเงยหน้า การก้มหน้า การผลัก หรือการดัน อันนี้ก็คือตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ อยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบที่สองเด็กๆรู้ไหมว่าการเคลื่อนไหวร่างกายแบบที่สอง คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่คือ การที่ผู้ปฏิบัติเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง นะครับตัวอย่างเช่นการเดิน การวิ่ง หรือการ กระโดด นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ เคลื่อนที่นะครับเช่นการเดิน หรือเป็นการวิ่งนะครับ หรือ การกระโดด นักเรียนครับอันนี้คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ เคลื่อนที่นะครับ เด็กๆมาถึงการเคลื่อนไหวร่างกายแบบที่3นะครับคือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ บังคับสิ่งของ โดยการเคลื่อนไหวร่างกายแบบบังคับสิ่งของนี้ผู้ปฏิบัตินะครับ จะต้องใช้อวัยวะนะครับในการบังคับหรือควบคุมสิ่งของหรือวัตถุให้เคลื่อนที่ไปเช่นการกว้าง หรือการ เขวี้ยงหรือการ ปาลูกฟุตบอลเป็นต้น นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง การเคลื่อนไหวร่างกายแบบบังคับสิ่งของไปครับ เด็กๆนะครับ การตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบบังคับสิ่งของเช่นการทุ่มลูกฟุตบอลตัวอย่าง สมมติเราจะทุ่มลูกฟุตบอลไปให้เพื่อนนะครับ อันนี้คือการ อะไรครับทุ่มลูกฟุตบอลหรือ อะไรครับ ขว้างลูกฟุตบอลนะครับ หรืออาจจะเป็นการเขวี้ยง หรือปา วัตถุนะครับในการบังคับสิ่งของเช่นเราปาลูกตะกร้อหรือเขวี้ยงลูกตะกร้อ นะครับอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบบังคับสิ่งของเดี๋ยวไปดูประเภทที่4กันว่าคืออะไรตามครูปองมา มาถึงการเคลื่อนไหวร่างกายแบบที่4นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบที่4คือการเคลื่อนไหวแบบ ผสมผสานครับเด็กๆการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานเนี้ยแบบเนี้ยผู้ปฏิบัตินะครับจะใช้ทักษะต่างๆของ ร่างกายเรานะครับตัวอย่างเช่นการ เตะลูกบอลเข้าประตู หรือการ ก้าวเท้าส่งบอล นะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องของการ เลี้ยงบอลซิกแซกเป็นต้น นะครับหรือการเลี้ยงบอลอ้อมหลักเป็นต้นอันนี้นะครับจะใช้ทักษะต่างๆเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันตามครูปองมา ตัวอย่างนะครับตัวอย่างการ เคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานเช่นการ ก้าวเท้าส่งบอล ตัวอย่างนะครับ การก้าวเท้าส่งบอลก็คือการอะไรครับ ใช้ทักษะต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบังคับทิศทางหรือการเคลื่อนที่เป็นต้นนะครับ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งตามครูปองมา นะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานคือการ ก้าวเท้าเตะบอลนะครับหรือการยิงประตูก็เป็นการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานดูตัวอย่างครูปอง นะครับ นักเรียนครับ ที่ผ่านไปก็คือการ นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายผสมผสานแบบ อะไรครับผสมผสานนะครับ ตัวอย่างเช่นการก้าวเท้าเตะบอลเป็นต้นเดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งตามครูปองมา อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานนะเด็กๆก็คือจำได้ไหมจะต้องใช้ทักษะต่างๆนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงลูกบอลอ้อมหลักหรืออ้อมเสาไปดูกันว่า ทำอย่างไรแล้ว ทำไมต้องใช้ทักษะต่างๆนะแล้วจึงเรียกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานตามครูปองมา อันนี้ก็คือตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอะไรครับ ผสมผสานครับ และสุดท้ายจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใดเดี๋ยวไปพบกัน เด็กๆครับ และการเคลื่อนไหวร่างกายแบบสุดท้าย แบบใดรู้ไหม การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์นะครับก็คือการใช้อุปกรณ์มาร่วม ในการอะไรครับควบคู่ไปกับการเคลื่อนไหวเช่นการไต่เชือกหรือการกระโดดเชือกเป็นต้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันว่ามีวิธีการเล่นอย่างไรตามครูปองมาครับ เด็กๆครับตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์นะครับเช่นการกระโดดเชือกนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน นะครับ นะครับอันนี้ก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ควบคู่ไปกับอะไรครับร่างกายของเรา นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าการเคลื่อนไหวร่างกาย มีทั้งหมดกี่ประเภทนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันไป นักเรียนครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าการเคลื่อนไหวร่างกายมีทั้งหมดกี่ประเภทน้องบอกคุณครูดิ นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายมีทั้งหมด 5 ประเภท 1. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ 2. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ 3. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอะไรครับ บังคับสิ่งของ 4. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอะไรครับ ผสมผสาน และ 5. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นักเรียนนะครับ จะสามารถให้ความรู้หรือสร้างความรู้ให้กับนักเรียนได้นะครับ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปหรือคลิปต่อไป จะมาเรียนอะไรกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปพบกับคุณครูปองในคลิปต่อไป วันนี้เดี๋ยวคุณครูปองไปก่อน